20 วิธีคิดอย่างผู้ชนะ 1. เวลาเจองานหนักให้บอกตัวเองว่านี่คือโอกาสในการเตรียมพร้อมสู่ความเป็นมืออาชีพ 2. เวลาเจอปัญหาซับซ้อน ให้บอกตัวเองว่านี่คือบทเรียนที่จะสร้างปัญญาได้อย่างวิเศษ 3. เวลาเจอความทุกข์ ให้บอกตัวเองว่านี่คือแบบฝึกหัดที่จะช่วยให้เกิดทักษะในการดำเนินชีวิต 4. เวลาเจอนายจอมระเมียด ให้บอกตัวเองว่านี่คือการฝึกตนให้เป็นคนสมบูรณ์แบบ 5. เวลาเจอคำตำหนิ ให้บอกตัวเองว่านี่คือการชี้ขุมทรัพย์มหาสมบัติ 6. เวลาเจอคำนินทาให้บอกตัวเองว่านี่คือการสะท้อนว่า เรายังเป็นคนที่มีความหมาย 7. เวลาเจอความผิดหวัง ให้บอกตัวเองว่านี่คือวิธีที่ธรรมชาติกำลังสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชีวิต 8. เวลาเจอความป่วยไข้ ให้บอกตัวเองว่านี่คือการเตือนให้เห็นคุณค่าของการรักษาสุขภาพให้ดี 9. เวลาเจอความพลัดพราก ให้บอกตัวเองว่านี่คือบทเรียนของการรู้จักยืนหยัดด้วยตัวเอง 10. เวลาเจอลูกหัวดื้อ ให้บอกตัวเองว่านี่คือโอกาสทองของการพิสูจน์ความเป็นพ่อแม่ที่แท้จริง 11. เวลาเจอแฟนทิ้งให้บอกตัวเองว่านี่คือความเป็นอนิจจังที่ทุกชีวิตมีโอกาสผ่านพบ 12. เวลาเจอคนที่ใช่ แต่เขามีคู่แล้ว ให้บอกตัวเองว่านี่คือประจักษ์พยานว่าไม่มีใครได้ทุกอย่างดั่งใจหวัง 13. เวลาเจอภาวะหลุดจากอำนาจ ให้บอกตัวเองว่านี่คือความอนัตตาของชีวิตและสรรพสิ่ง 14. เวลาเจอคนกลิ้งกระร่อน ให้บอกตัวเองว่านี่คืออุทาหรณ์ของชีวิตที่ไม่น่าเจริญรอยตาม 15. เวลาเจอคนเลว ให้บอกตัวเองว่านี่คือตัวอย่างของชีวิตที่ไม่พึงประสงค์ 16. เวลาเจออุบัติเหตุให้บอกตัวเอง นี่คือคำเตือนว่าจงอย่าประมาทซ้ำอีกเป็นอันขาด 17. เวลาเจอศัตรูคอยกลั่นแกล้งให้บอกตัวเองว่านี่คือบททดสอบที่ว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด 18. เวลาเจอวิกฤตให้บอกตัวเองว่านี่คือบทพิสูจน์สัจธรรมในวิกฤตย่อมมีโอกาส 19. เวลาเจอความจนให้บอกตัวเองว่านี่คือวิธีที่ธรรมชาติเปิดโอกาสให้เราได้ต่อสู้ชีวิต 20. เวลาเจอความตายให้บอกตัวเองว่านี่คือฉากสุดท้ายที่จะทำให้ชีวิตมีความสมบูรณ์ ขอขอบคุณบทความ forwordline จาก Facebook ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ